อยู่ทางบ้านครับวันนี้ครับช่อง4ทีวีประชาชนครับกับผมชัชวาล กาญจนหุตครับในฐานะผู้อำนวยการช่อง4ทีวีประชาชนและท่านประธานนิคมบุญวิเศษในฐานะประธานช่อง4ทีวีประชาชนวันนี้ครับ อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับว่าในวาระดิถีที่จะขึ้นสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ของคนไทยปีใหม่ไทย ผมก็มีเซอร์ไพรส์กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านทั่วประเทศครับวันนี้ครับ ผมได้รับเกียรติจากพระท่านนายกรัฐมนตรีในดวงใจของพี่น้องประชาชนนะครับพระท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรครับวันนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณชาครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านประธานนิคม
ครับวันนี้ในฐานะ ใกล้วันปีใหม่ไทย
ครับ
นะครับผมก็อยาก กราบเรียนท่านว่าวันนี้ขอให้ท่านได้ให้โอวาทกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักท่าน นะครับแล้วยังไงอวยพรให้ประเทศไทยด้วย
ครับ
ให้เป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องที่รักประชาธิปไตยครับกราบเรียนท่านครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ ช่วงนี้ บ้านเราก็เป็นอะไรที่ วุ่นวายกันมากพอสมควรทีเดียว เพราะว่ากติกามันไม่เป็นกติกา กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย คนทำหน้าที่ ที่ควรจะให้ความยุติธรรมก็ไม่ยุติธรรม มันก็เลยวุ่นวายกัน และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุดก็คือ วัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยเรา ที่เคยมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกัน สิ่งที่เกิดขึ้นมัน ได้ทำลายวัฒนธรรมดีๆเหล่านี้ไปแล้ว เมื่อก่อนนี้เราเคยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่วันนี้เราแยกเขี้ยวใส่กัน เราตีกันยิงกันแทงกัน ปล้นกัน ข่มขู่กันโชคทรัพย์กัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เชื่อว่า มันจะเกิดขึ้นกับในประเทศไทยหลังจากที่มีการพัฒนาไปได้ถึงระดับหนึ่งจนจะเข้าสู่ประเทศที่ จะพัฒนาแล้ว ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่า ความที่คนไทยเราไม่รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน โกรธแค้นเอาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี อยู่กับการโกหกมดเท็จ แล้วก็คนที่ไม่รู้ก็หลงเชื่อ วันนี้เนี่ยแต่ประเทศอื่นทุกประเทศที่เขามีการขัดแย้งกันเนี่ย เขาจะไม่มีการ ปลุกระดม โดยข้อมูลเท็จ เพื่อให้เกิดความจงเกลียดจงชังซึ่งกันและกัน เหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้แบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศลาวันดาประเทศเล็กๆในแอฟริกา มีดีเจวิทยุอยู่2คนปลุกระดมให้คนเกลียดคนเผ่าหนึ่ง ผลท้ายเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตายไปเกือบ 800,000 คนในที่สุดศาลโลกก็ตัดสินให้ดีเจ2คนนั้นถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่ หมายความว่า มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากคนตายไปแล้วตั้งเยอะแยะ วันนี้เหมือนกันคนไทยผมก็อยากเห็นแต่สิ่งที่ความสามัคคีกลับคืนมาในประเทศไทยให้คนไทยรักกันคนไทยเอาวัฒนธรรมเดิมๆมาใช้ สาเหตุที่ผมพูดถึงวัฒนธรรมเพราะว่า วันที่ 13 เมษายนนี้เนี่ย เป็นวันสำคัญคือวัน ขึ้นปีใหม่ไทยก็ว่าได้นะครับที่เราเรียกกันว่าอย่างนั้น ก็คือเป็นวันที่เรานับถือเป็นประเพณีกันมานาน เป็นการที่ ลูกหลานไป เยี่ยมไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อขอ อโหสิกรรมในสิ่งได้ล่วงเกินไปล่วงเกินกันไป วันนี้ประเพณีตรงเนี้ย ผมยิ่งอยากให้ ได้มาประยุกต์ใช้กับคนไทยทั้งประเทศว่า เอาละเราไม่ต้องไปรดน้ำดำหัวกันแต่อย่างน้อยๆก็คือให้วันนี้เนี่ย 13 เมษายนเป็นวันที่เราจะให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นวันที่เรา จะมีน้ำใจต่อกัน เหมือนที่เราเคยเกิดภัยพิบัติทั้งหลายไม่ไหวน้ำท่วมสึนามิคนไทยทั้งประเทศแห่กันไปช่วย เพราะเป็นน้ำใจ ที่เรารักประเพณีวัฒนธรรมของเรา วันนี้เมื่อวันที่ 13 เมษายนมันจบมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็อยากให้เรา ลืมอดีตได้ไหม วันนี้เราใช้เวลากับอนาคตได้แล้ว ทำไมงั้นอีกหน่อยลูกหลานไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะว่าผู้ใหญ่ในวันนี้ไม่เคยวางอนาคตให้ลูกหลานนอกจากทะเลาะกันแล้วมองแต่อดีตไม่มองอนาคตกัน ก็ขอให้ 13 เมษายนนี้เนี่ยเป็นวันที่คนไทยจะหันหน้าเข้าหากัน เพื่อให้ชาติบ้านเมืองเรา มีความสามัคคีมีพลังในการที่จะวางอนาคตไว้ให้ประเทศและลูกหลานเรา ก็ อยากให้ กล้ำกลืนกับสิ่งที่เจ็บช้ำกันไป แล้วก็ เอาน้ำสงกรานต์ที่จะล้างเนี่ย ล้างความไม่ดีออกจากสังคมไทยซะ นะครับ ใครที่ เป็นคน ชอบใส่ร้ายป้ายสี ก็หวังว่าสงกรานต์นี้ คงจะเป็นคนที่ ดีมีสัจจะขึ้น ก็หวังว่าคนไทยทุกคนจะให้อภัยคน ที่เขาไม่ดีกล่าวร้ายใส่ร้ายป้ายสี และในที่สุดเนี่ย เราก็จะนำมาซึ่งความสามัคคี และก็จะนำไปสู่ความเป็นสังคมที่มีความสันติสุข นำไปสู่สังคมที่มีน้ำใจและเอื้ออาทรต่อกัน ก็ฝากให้พี่น้องคนไทยทุกคนครับว่า ผมรักและเคารพและห่วงใยพี่น้องทุกคน แล้วไม่ต้องห่วงผมครับ ผมโดยกายสบายดี โดยใจก็มีแต่เรื่องห่วงใยบ้านเมือง ก็อยากจะให้บ้านเมือง ได้มีความสงบมีความสันติสุขคนไทยรักกันโดยเร็ว เพราะเราหันไปเถอะเราไทยทั้งนั้น ถ้าไทยไม่รักกันเองแล้วมันจะให้ใครมารักเรา นะครับ ก็ ขอให้ 13 เมษายนนี้เป็นวันที่เรา จะลืมอดีต เที่ยวกันให้มีความสุข หลักใช้น้ำลดสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากตัวเราและออกจากประเทศไทยซะ ให้พบแต่สิ่งที่ดีงามต่อไปนะครับขอให้มีความปลอดภัยในการเดินทางไปเที่ยวไปมาหาสู่กัน แล้วก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่หลังสงกรานต์ด้วยชีวิตที่สันติสุขมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า เพื่อเศรษฐกิจของเราจะได้กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับและเรานะครับก็ผมก็ในฐานะ ทางช่อง4ทีวีประชาชนครับก็ขออวยพรนะครับให้ท่านพระท่านนายกทักษิณมีความสุขและก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับมากๆและอยู่เป็นขวัญใจของผู้รักประชาธิปไตยคนทั้งประเทศแบบเขาเรียกว่าสุดๆครับท่านครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ